สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันในแบบที่มีชื่อว่าอะไรวะ
Disarm the bomb
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมมีคำว่าอาร์มอ่ะ
Disarm ไง
คืออะไรอ่ะ
กู้อะกู้
อ๋อ กู้ วันนี้เราจะมากู้ระเบิดกันเหรอ
ใช่ ใช่กู้ระเบิด
แล้วในอุปกรณ์นะ
อุปกรณ์เหรอ
อ่ะ
ไม่มีอะ
<laughs> โอเคล้อเล่น โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในแบบกู้ระเบิดกันนั่นเองนะครับ ก็โอเค มางั้นเดี๋ยวเราก็ดูข้างในกันเลยดีกว่ามา อันนี้ก็จะเป็นหน้าคนสร้างนะครับ คือเขาสร้างคนเดียวเหรอวะเนี่ยโคตรโหด อันนี้ก็จะเป็น YouTube ที่เขาชื่นชอบนะครับ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำ YouTube นะเขาเลยให้ช่องที่เขาชอบมา
อ๋อ ส่วนนี้ก็เป็นระเบิด
เออ
อ๋อ นี่ไงระเบิดที่เราต้องมากู้
เออ
โอ้โห
ระเบิดหนีบระเบิดหนีบ
คือแบบระเบิดหน้าตาสวยงามมาก อันนี้เป็นแผนโซลาร์เซลล์
เขาทำดีนะ ใช่แล้วก็มีกระจกแผ่นหนึ่งอยู่ข้าง
ใช่ เฮ้ยเขาทำสวยมากเลยเนี่ย อันนี้เป็น resource pack นะครับ
เหมือนกระจก ทับกับหิมะ
เออ ใช่ คือแบบมองแล้วสวยสุดๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกฎนะครับ กฎก็นะครับ มันก็จะมีเวลาในการกู้ระเบิดนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ากี่วินาทีเนาะ ส่วนนี้เขาบอกว่าให้เราอยู่ใน game mode 2นะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็เขาบอกว่ามี 10 เลเวลนะครับ ส่วนนี้ก็บอกว่านี่คือป้าย ขอบคุณครับ <laughs> โอเค ก็คร่าวๆกฎก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่ม room แรกกันดีกว่า มา room ที่1
Disarm แปลว่าปลดอาวุธนะเมื่อกี้ผมพูดผิด <laughs> ใช่
เอาเหรอ <laughs> ปลดอาวุธ โอเค มากดสตาร์ทเลยปึ๊บ อ้าว ได้กรรไกรมา
อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้20วิเองเนี่ย
นี่ไง ทางขวามี 20 วิ เล่นไกลมา อันนี้สามารถ
อะไรเนี่ย
ตัดอะไรอ่ะ นี่เหรอ
เลตโตนเลตโตนเปล่า
อ๋อ redstone อ่ะ วางดิ
ห้าวิห้าวิพี่
วางดิอ้ายเดี๋ยวเอาโอ้ย
วางพี่ พี่วางพี่เออ
<laughs> ไม่วางอ่ะ โห จบแล้ว
เก็บมันเก็บไม่ทันเออผมเกิดแล้วก็หมดเลย
อ้าวเราขึ้นไม่ได้เลยไอ้ลงไม่ได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวกดใหม่
เอา
อ่ะ
เอาหาย
ปึ๊บ อะไรหาย
หายไปอันหนึ่ง
เอ๊บ อ้าว
อ้าว
อ้าว หายไปไหนวะเนี่ย โอเค
อ้าว
งั้นเดี๋ยวเราเสกแล้วกันนะครับ มันหายกดเร็ว กดเร็ว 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 โอเค
อ่ากดแล้ว
เรากู้ได้แล้วเลเวลแรก โอ้โห เกือบไปแล้ว ไม่น่าไปกวนตีนเลยอ้าว
อ้าว
ไปไม่ได้
no
มา เลเวลที่2อ่ะ กดสตาร์ทเลย
อะไรเนี่ย
ปึ๊ บ
key code
อันนี้ key code มีเลขให้ แล้วก็มีขนแกะ อ๋อ
ดรอปมาสิ
นี่ไง มันมีเลขข้างหลังขนแกะอยู่ น่าจะใช่นะ โอเค
ลองลองใส่ให้ตรง
5 อันนี้เป็น 9 9 ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ 6 อันนี้ก็
หมดแล้ว
3วางดีไหมนะวางดีไหมนะ
พี่ห้าวิห้าวิวางใหม่หมดเลยนะ
<laughs> วางดีไหมนะค่อยวางตอน1วิดีกว่าตาม
พี่วางวางวางพี่เออ
ไป วางตอนเสร็จแล้วมันผ่านไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าเห็นประตูเปิดแล้ว
อ๋อประตูเปิดคือเราแก้เสร็จแล้วโอเค มาครับแม่มันก็อาจจะแบบบักๆนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบมันเป็นแบบได้คนเดียว มาไปเลเวลที่3นะครับ
อะไรกันเนี่ย
อันนี้เป็นเดี๋ยวเราดูก่อนละกัน ขาว แดง
แผนเรียบอ๋อ
คืออะไรอ่ะอันนั้นมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไร
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ด้านขวาด้านขวาพี่
ขวาทำไม
มันแปลว่าแผนเรียบ
เรียบไหนเราลองกดดูซิ
วาวเปล่าวะเหมือนแปลว่าวาว
อ้าวมันมีบล็อกมาให้อ่ะเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่ไง
อันนี้ขาว
สี สีแดง หยาบ สีแดงใช่ใช่
เหรอ ไว้ก็
ขาว
อ่ะไว้เขาบอกว่าตรงนี้ อันนี้
ขาวอีกอันหนึ่ง
แล้วเนี้ย
อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ วางตรงนี้ อ้าวพี่วางผิดอันนึงอ่ะ
อ้าวกำขุดได้เอ้าหมดเวลาก่อนโอ้โห
ขวาล่าง มันไวมากครับ
ใช่เขามีเวลาให้ 32วิอ่ะ
มันไวมากบอกเลย พี่ลองวางดิ
ได้
พี่ลองวางดิ
เดี๋ยวขอจำก่อน โอเคอ่ะเดี๋ยวลองวางนะปึ๊บ
เออลองวาง
อันนี้ขาวฝั่งนี้ก็คือ อันนี้เรียบแล้วก็ปึ๊บ อันนี้ก็ต้องเป็นเรียบปึ๊บอันนี้ก็เรียบปึ๊บปึ๊บ ผิดครับ
อ่า
<laughs> ผิด
แย่
เอ้ย
อุ๊ยเอ้าผมได้เฉย
เลด เลดหยาบตรงนี้เอ้ยตรงนี้เลดหยาบนี่ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่
ไม่หยาบอ่ะ
เดี๋ยวเลดหยาบตรงนี้เนี่ยเอาหมดเวลา
อ้าว ว่ะเดี๋ยวนะพี่ไอผมงงว่าไอตัว
เอา
X น่ะมันคือให้เราวางหรือว่าไม่ใช่วางไอ X หรือ O ที่ให้เราวาง
เรด แล้วทำไมมันบอกว่าเรดอยู่ข้างล่างอ่ะใช่เหรออันนี้สีแดงไม่ใช่เหรอ
เรียบ เออมันมีหลายอันนะพี่นี่ขาวแล้วก็ ขาวขาว
8 วิ อ่ะลองดู เอ้า
ได้แล้ว
ยังไงอ่ะคือยังไง
พี่คือมันมีหลายกรณีก็คือสีแดงพี่ดูสีแดงว่ามันสามารถวางช่องไหนได้บ้างสีแดงก็คือวางช่องนี้กับช่องนี้ได้ใช่ไหมข้างล่างเนี้ยป้ายสีแดงเสร็จแล้วป้ายซ้ายมันบอกว่าหินเรียบอ่ะจะสามารถวางตรงไหนได้บ้าง
อ๋อ
ก็คือด้านซ้ายบน
ไอที่มันเขียนเนี่ยคือบล็อกที่มันสามารถวางได้อ๋อก็คือสีแดงอ่ะคือไอตัว
ซ้ายล่างและขวาล่าง ใช่
X อ่ะคือห้ามวางอ๋อ
ใช่ ส่วนข้างบนสีขาวก็คือสามารถวางด้านขวาบนกับขวาล่างได้
อ๋อ โอเคกูเข้าใจแล้ว
เออ ไอพี่เดี๋ยวเอา
นี่แค่ด่าน3วะเนี่ยแล้วด่าน4มันจะขนาดไหนวะเนี่ยมา
ใช่
ปึ๊บมีสมุด
อะไรเนี่ย
โอเคอ่านไม่ออกครับแต่ผมไม่รู้ผมตัดไม้ก่อนละตัวช่างแล้วก็มีอันนี้
เดอะ
ให้เราทำอะไรวะ วางไม่ได้ ให้ไม้มาทำอะไรวะ
โอ้ตู้ แหละ
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกให้ตั้งชื่อกล่องเอ้ยเขาบอกให้คราฟกล่องแล้วตั้งชื่อว่าปลอดภัย ตั้งชื่อว่า safe
อ๋อ แล้วเราจะมี
แล้ว
XP ได้ไง
นั่นดิ
อ่ะได้โต๊ะคราฟมาแล้ว
อ้าว
อ่ะวาง เอาเมื่อกี้กูวางโต๊ะคราฟไปได้มีเวลไหมเปลี่ยนชื่อได้เหรอเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห แล้วนึงเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเปลี่ยนว่าอะไร
<laughs> ก็เปลี่ยนว่าปลอดภัยไง
ทัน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 อยู่ทันอยู่
เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว ไหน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 เอ้ยอ้าย
เฮ้ยผมพิมพ์ผิดผมพิมพ์ผิด
<laughs> โอ้โหมีผิดจบแล้ว มาครับ1 2 3ปึ๊บ
เอาแล้ว
ปึ๊บโอเคแล้วก็ craft เป็นโต๊ะ craft ปึ๊บอ่ะวาง
ผมเราวางกล่องครับ
แล้วก็ craft เป็นกล่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็
เดี๋ยวพี่ สิบวิพี่
ปึ๊บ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  แย่ผ่านแล้วโอ้โหจบแล้วไข่โอ้โหผิดหวังว่าไข่ทำโคตรช้าเนี่ย
เออ ยอด ด่านห้าด่านห้า ผมพิมพ์ผิดอ่ะโอ้โห
อะไรวะเนี่ย 1 พิง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะและอะไรเนี่ยเหยียบเลยอ๋อ
มาครับเดี๋ยวเรามาลองกดสตาร์ทดูก่อนเนาะ
อ๋อ เข้าใจละ
อ่ะ มีสี
หรือเปล่าอ๋อเข้าใจละ
อ่ะเอาสีไป
สีเทาสีเทาสีเทาวางนี้ สีแดงวางนี้ อ้าววางพี่เร็ว
ไปยังไง
ดูเนี่ยเลขอะเลข
อ๋อเลข
เลขเหลือเลย
1
สิบวิพี่สิบวิ
4 4 4 4ไม่มี ไม่ใช่ใช่หรอไม่เห็นมีเลข4เลย อ้าว เลข4อยู่ไหน
สีไหน
ก็จัดลำบากนี่นะครับคือมาเล่นคนเดียวนะครับแต่ผมจ้าพร้อมจะเล่น2คน จัดไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง
เร็ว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  จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว9
สอง
7 6 5 4 3 2 1 ผิดตา
สาม สี่อ้าว ผิดตรงไหนวะ
อ้าว
เดี๋ยว
โอเคครับทุกคน
รอเหยียบเอง
พร้อมครับไป ไรเกแล้วก็1 1ส้ม อันนี้เขียว อันนี้ 3
ชมพูพี่ชมพูบน
ชมพูบนอันนี้4โอเคไปเหยียบปึ๊บ โอเค โอ้โห โอเคครับมาอ้าว <laughs> ไปกดสตาร์เดี๋ยวขอกดสตาร์แล้วกัน
อะไร
มาครับเมื่อกี้ไปที่อะไรแล้วก็ไม่รู้มีเวลาเอ้ย
อะไรเนี่ย อ๋อ
ไปเร็ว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 อ้าย
เอ้ย
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
อ๋อ
ขึ้นยังไงอะอ๋ออะไรมันต้องมันอ้าว
อ้าว เอ้าพี่
ติดเลย <laughs> เรียบร้อยครับตาย
อ่า ผมว่าผมรู้ละ
ค่อยๆไปทีละคนนะ <laughs> มาอีกรอบเลยนะครับกระดานที่6นะครับมาพร้อมแล้วก็ไปเลยครับไปเร็ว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 
ให้ผมลุยเหรอ
โอเคอันนี้ต้องขึ้นประตูเหล็ก นั่นแหละสวยงามแล้วเราก็ขึ้นตามนะครับ ปึ๊บ ไปครับ
มาแล้ว
ไปครับไปครับอ้าว
เรียบร้อย
ทำไมไม่ไปล่ะครับ <laughs> ยังไม่ไปเลยครับ <laughs> อ๋อมีปุ่มเหรอ
พี่ต้อง พี่ต้องกดปุ่มเฮ้ยมันจะมีปุ่ม ใช่มันมีปุ่ม
อ๋อโอเคไม่รู้ไม่เป็นไร โอเคครับเราแก้ได้แล้วมาเลเวลที่8อะไรวะเนี่ย
What is the ID for the Diamond Block Diamond Block นี่
51 51หรือเปล่าวะจำไม่ได้อ่ะ4
สิ 60กว่าไม่เหรอใครเป็นคนทำด่านนี้เอ้ยเขาชื่ออะไรสักอย่าง
นั่น
F F อะไรนั่นแหละ
โอ้โหแล้วสุดท้ายเลขหี
What
เลข 1 1 1ใช่
Stone ID หนึ่งใช่หนึ่งหนึ่งอันนี้จำได้
อ่ะเดี๋ยวขอลองกดดูก่อน
อะ
อ๋อเป็นคำถาม เลข 57อ๋อต้องกดเหรอ
ถามแล้ว
อ๋อใช่ต้องกดโอเคแล้วก็อะไรอ่ะ
คืออะไร
อ้าว กดแล้วไงอ่ะ
กดแล้วก็ตายตู้มเนี่ย
57บล็อกที่วางเหรอ12 <laughs> เดี๋ยวอะไร
เริ่มมัวละ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ วางบล็อกอะไรอะ
10 ใครเป็นคนสร้าง
ไอ FF อะไรสักอย่างอะไรพี่
R F อันนี้อะไรวะ3648อ๋ออันนี้เรียกว่าที่8ไป
เจ็ดเจ็ดพี่เจ็ด
อ่ะเหรอมันไม่มีเลข7อ่ะอันนี้
เอา
57อันนี้10อันนี้อันแรกแล้วก็6ฮะ
เออ
อะไรคือ6อ่ะ อะไรวะงงมากเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนผมงงจริงอะเนี่ยเดี๋ยวนะ น่าจะต้องขุด diamond แล้วก็
เลย
BBC นี่ไง ครับมาแลกบอลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เร็ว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 
เขา
ครับเสื้อเกราะเสื้อเกราะกับรองเท้าเสื้อเกราะรองเท้าด่วนด่วนด่วนเร็วเร็ว
ครับอะไรพี่
เร็วเร็วเร็ว10 9 bad guy <laughs> อ้าวผ่านแล้วไอ้คนเลว
เรียบร้อยโอ้โห
bad guy โอ้โห
เรื่องครับของเนี่ยบอกเลย
เรื่องครับของถนัดแต่เรื่องเปลี่ยนชื่อ
พอได้
item ไม่ถนัด
พิมพ์ผิดโอ้โหพิมพ์แล้วพิมพ์เนี่ยพิมพ์ไม่ได้พิมพ์
โอ้โหพิมพ์แค่4คำยังพิมพ์ผิดแต่คิดเอาโอ้ยตายละ
กดกด enter แล้วมันไปโดนซอโซ่อะ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเลเวลนี้ขอกดเองมาปึ๊บ
เอาเลย
เลเวลที่9มีปุ่ม
ปุ่มมีปุ่ม
กดปุ่มกดปุ่มช่วยกดปุ่มเร็ว ปุ่มอยู่ไหนเอ้ยเอ้ย เอ้ย
มีปุ่มหลอกวะเนี่ย
ไม่มีเขาให้เรากดปุ่มไปเฉยแน่ๆโอเค
เออ disarm
ต่อไปเลเวลที่10นะครับโอ้โห
โอ้โหหลายอย่างนะเนี่ย
โอ้ my god
ผมว่าให้เวลาสักนาทีหนึ่งเชื่อผมว่า
อันเนี้ยที่แน่เป็นขนแกะนะครับส่วนตรงนี้ก็คือมันจะมี
เคาน์เตอร์
ABC มาเกิดตรงนี้แล้วก็พอเราทำเสร็จเราอย่าลืมเหยียบเนี่ยนะเนี่ยอย่าลืมเหยียบด้วย
อ่า
อ่ะโอเค
มีสองอันเหมือนเขาจะให้ลุ้นว่าอันไหนอะเพราะว่า
อ่ะ
แบบเล่นคนเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่โอเคมา1 2 3ปึ๊บโอเค
โอ้พี่ได้คนเดียวเลยอะ
อ่ะเอาขนแกะไป อ้าวแล้วกู drop ให้หมดเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขุดแร่นะครับ ปึ๊บ
วิ่งไปเข้าเตะเข้าตัวผม
เออ drop มา drop มา เดี๋ยวไปดูก่อน ABC ทำอะไรมีเวลา1 นาทีนะครับโอเคทำเหมือนเดิมเลย
เอ้ยเนี่ยเขาอันนี้เรียกแบ่งกันทำ
ปึ๊บ รองเท้า
เอาหนึ่ง
แล้วก็เสื้อเกราะโอเคได้แล้วครับ แล้วก็ไปแลกแผงโซลาร์เซลล์ได้แล้วไปไหนอ่ะเอายังไงให้หมดเลย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ใช่เปล่า
มันวางไม่ได้อ่ะดิ
อ้าว เป็นเรื่อง
เอาใครยังวางขนแกะไม่หมดเลยอ่ะเอามันต้องกดปุ่มด้วย
โอ้พี่ ก็กดปุ่มด้วย
โอ้โหจบแล้วโอเคเลเวลนี้ต้องรีแล้วนะครับ มา ขุดทอง แล้วก็เข้าตัวใคร <laughs> แล้วก็ drop มา แล้วฉันจะไปแลกแผงโซลาร์เซลล์ทำอะไรวะเนี่ย โหด่าน10งงมาก
สี่
ถ้าเล่นคนเดียวที่ผมบอกเลย วุ่นวายนะครับผมงง map ด้วย อ่ะแลกกันละ แล้วก็กดปุ่ม โอ้โหปุ่มโคตรไกล
ผมตอนนี้ผมโคตรใจเย็นอะ สาม
มัน
เอ้า
ยังไงวะมันวางให้วางตรงไหนผมไม่เข้าใจมันได้มีเสียงตื้อดึงอ่ะอ้าว
หรือมันเหลืออีกอันหนึ่งอะ
ไม่เหลือแล้วมันมีตื้อดึงแล้วอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
จริงๆเขาอาจจะให้ไอ้ที่แรกมาเอามาโยนแล้วก็ได้แล้วก็ไปเหยียบสองอัน
เออไม่แน่โอเคน่าใช่แล้วล่ะน่าใช่นะครับโอเคงั้นรออีกรอบนึง เออว่ะฉลาดดีสุดยอด สุดยอดมากเอาวางผิด <laughs> อันนี้เป็นไปกดปุ่มไปกดปุ่ม โอ้ยเร็ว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 ครับเร็วครับครับเร็วครับเร็ว
<laughs> ครับครับเกือบใช่ไหม
ใช่ครับชุดเกราะกับรองเท้าเสื้อเกราะ
ไม่พอ
ไม่พอได้ไงบล็อกทองอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
งั้นกูเสกโซล่าเซลล์แล้ว อ่ะเหยียบ ปึ๊บ ไม่น่าใช่แล้วล่ะงงกันเนี่ย ก็ถือว่ายังไงแบบนี้ถือว่าเราผ่านแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบไม่ไหวจริงๆคือลองกันมา5เราไม่ผ่านสักทีนะครับคือผมไปดูคนอื่นเล่นแล้วมันก็แบบเขาก็เล่นคล้ายเรานะ แต่คือเขาก็ผ่านแต่เราไม่ผ่านนะครับอันนี้อะไรอ่ะกดเพื่อเอาของขวัญ ฮะ ของขวัญที่เรียกมาแทบตายเค้กกันเดียวเลยนะไหนหลบหน่อย
อะไรเนี่ย นี่กู้ระเบิดแทบตายได้เค้ก
ได้เค้กกันเดียวเลยนะโอ้โหแบบนี้นะครับเต็ม10นะครับผมให้เต็ม0นะครับหากด่านสุดท้าย10คะแนนนะครับ ล้อเล่น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปเรา2คนนะครับผมช่องไข่ก็ใต้ description เหมือนเดิมเนาะถึงจะไม่ได้ลงคลิปแต่ก็มีช่องไว้นะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับไว้เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย